นี่ ดู วันนี้จะพามาชิมร้านเจ๊อ้วนก๋วยเตี๋ยวเป็ดบางเสร่นะคะ อยู่ที่หน้าตลาดบางเสร่เลยค่ะ มาง่ายมากๆเลย นี่ร้านนี้เลยนะคะ เจ๊อ้วนเตี๋ยวเป็ดเขาไม่ได้มีแค่ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะ อาหารตามสั่งอย่างอื่นก็มีนะ นี่เมนูให้ดูด้านหลังเลย แต่วันนี้เราตั้งใจจะมากินก๋วยเตี๋ยวเป็ด เพราะเราชอบใจในเนื้อเป็ดตุ๋นของเขาดูดูดู มากันเป็นชิ้นใหญ่ๆหนาๆอย่างนี้เลยนะคะ ไม่ใช่บางๆแบบว่าปลิวได้นะ นี่ ในชามเขาก็จะมีเลือดเป็ดมาให้ด้วย มีเครื่องในด้วยนะคะ วันนี้สั่งเป็นเส้นเล็กมา น้ำซุปหอมหวานอร่อยนะคะ กลมกล่อม แต่ไฮไลท์อยู่นี่ น้ำมันพริกเผาเผาแบบนี้นี่ มันจะเข้ากันมากเลยนะ มันจะแซ่บมากเลยเวลาที่เรากินพวกก๋วยเตี๋ยวแบบเนี้ย เดี๋ยวขอปรุงนิดนึงก่อนนะคะ ก็จะต้องใส่น้ำตาลน้ำส้ม ไปเลยตามประสา น้ำปลาเล็กน้อย ปุ๊บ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  นิดหน่อยแบบนี้นะคะ
หืม หืมกินก๋วยเตี๋ยวกับไทยอ่าครับบ่ อ่าไปครับท่านนะครับ
อ่า คนก่อนนะคะทุกคน
อาสั้นครับ อาสั้น
โอ้ดูสีแดงๆ ดูสีแดงๆ มันจะเพิ่มความแซ่บนะคะ อืม หอมอร่อยกลมกล่อมมาก ขออนุญาตชิมเนื้อเป็ด นี่ ใหญ่ๆอย่างนี้เลย อืม หนานุ่ม ไม่คาวไม่เหม็นสาบ นุ่มอร่อย มันไม่ได้นุ่มจนเละเปื่อยจนเกินไปนะ มันยังมี texture ให้เคี้ยวอยู่อะ แล้วก็กลิ่นน้ำพะโล้เครื่องพะโล้คือหอมมาก นะ อืม ดีดีดี อันนี้จะเป็นเครื่องใน มีกลิ่นมีอะไรแบบนี้นะคะ นี่ อืมเครื่องในก็เปื่อยนุ่มกำลังดี ซดน้ำก๋วยเตี๋ยวให้คล่องคอหน่อย อืม หอมมากหอมมากอร่อยมาก ถ้าใครมาบางเสร่นะคะ แนะนำว่าต้องกินร้านนี้ต้องกินร้านนี้ ตั้งใจมาเลยนะคะอย่ามองแค่เป็นทางผ่านเพราะร้านนี้อร่อยจริงๆค่ะเจ๊อ้วนก๋วยเตี๋ยวเป็ดบางเสร่จ้า